ครับ สวัสดีครับ ผม Jamez จากร้านรับทำเรือนไมล์ Jamez3r นะครับ และเพจนิสสันบิ๊กเอ็มขับไทยแลนด์นะครับ วันนี้ผมจะมาเสนอ กล่องกรองกันไฟเกิน V4 นะครับ ตัวนี้แก้ไขมาจาก เวอร์ชัน1-3 นะครับ กล่องตัวนี้ ทำหน้าที่ช่วยปกป้องไมล์นะครับ ป้องกันไฟเกินนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดู นะครับ ผมลืมแบตถอดอยู่นี่นะครับ แบตไม่ได้เสียบอยู่นะครับ เปิด เห็นไหมครับ ไม่ได้เสียบอยู่นะครับ เดี๋ยวเอาสายไฟพวกนี้ออก แบตไม่ได้เสียบอยู่นะครับ อันนี้เป็นสายไฟที่ผมต่ออุปกรณ์เสริมไว้ แต่ผมถอดออกแล้วยังไม่ได้ถอดออกนะครับ เนี่ยครับ แบตไม่ได้เสียบนะครับสายไฟก็ปลายเปล่าๆนะครับ ปลายไม่ได้เสียบอะไรนะครับ โอเค เดี๋ยว ให้ดูก่อนนะครับ บวกถอดอยู่ครับ ลบถอดอยู่ ชัดๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นตัวสตาร์ทมือนะครับ เป็นหัวฉีด 125i ไฟเลี้ยวบังลมหัวฉีดนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดู เห็นไหมครับ ไมล์ไม่ฟาดนะครับ เดี๋ยวขยับกล้องขึ้นหน่อย จะได้เห็น ครับ ตอนนี้เราจะกระทืบนะครับ ตัว รถไม่มีแบตนะครับ มันจะติดยากนิดนึงครับ ไฟจะค่อยๆติดขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ กระพือทีเดียวแล้วติดนะครับ เพราะว่ามันไม่มีแบตนะครับ ถ้ามีแบตมันจะไม่กระพือเลยนะครับ อันนี้คือไม่มีแบตนะครับ ไฟนิ่งเลยไหมครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวดู ไฟแบตนิ่งเลยนะครับ เดี๋ยวดูแบตนะครับ ไม่ได้ต่ออยู่นะครับ อ๋อ มันใช้เลนส์ขยายอยู่ เดี๋ยวต้องลดเลนส์มาเป็น เลนส์ปกตินะครับ เนี่ยครับ ไม่ได้ต่ออยู่นะครับ เห็นไหมครับ ไฟไม่มีกระเพื่อมนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ